นี้ท่านอาจารย์หมอเขียวนะคะกำลัง
โอ้โหดู
เดินพาพี่น้องและก็ท่านคณาจารย์ค่ะ เยี่ยมชมพื้นที่ที่ภูผาฟ้าน้ำของเรานะคะ
ลำโพงมาอย่างลำโพงขอทางลำโพงหน่อยนะ
โอ้
ขอลำโพงมาช่วยอาจารย์
บรรยากาศสวยเลยเนี่ย
ร้อน
หน่อย
หนูสติ
ไหมคะ
บรรยากาศสวยเลย
<laughs> นี่บรรยากาศสวยจริงๆค่ะพี่น้องแล้วก็ท่านอาจารย์นะคะท่านคณาจารย์ต่างๆค่ะ
ทางรถสีแดงหน่อย ไม่ตัวนั้น เดี๋ยว
กำลังเดินชมพื้นที่ของเรานะคะ
เอ็นก้าวให้ท่านอาจารย์เลยท่านอาจารย์ถามอะไรก็พูด
ยังไม่ได้เปิดไมค์นะ
เปิดไปเลย เผื่อท่านได้ถามก็จะได้ยินไปด้วยกัน
อาจารย์คะ เผื่อว่าสงสัย
เผื่อมีอะไรถามก็คุยได้เลยนะครับ พูดคุยกันไป
นี่ค่ะ เยี่ยมชมพื้นที่ภูผาฟ้าน้ำนะคะ
ถามก็ได้ไม่ถามก็ได้ครับพูดคุยอะไรกันไปก็ได้หรือท่านไหนจะพูดก่อนยกไมค์ให้ท่านนั้นไป หรือท่านจะแสดงความเห็นอะไรก็ได้
ส่งให้ไปตาม ใครอยู่ใกล้กับคนนั้นละ ครับยินดีด้วยนะครับเป็นบรรยากาศที่น่ารักมากครับ บรรยากาศที่น่ารักมากทำให้เป็น ให้ความรู้สึกตรงนี้ที่เรามาทำบรรยากาศตรงนี้
ไม่ ค่อยได้ยิน
เราจะจดจำไว้อีกนานนะครับ นานแสนนานแล้วก็ วิธีการ
ดังไหม ดังดังดัง
ดังแล้วค่ะ
ครับบรรยากาศดีมากครับที่บน้
อันนี ค่ะบรรยากาศดี
ภูผาฟ้าน้ำในที่นี้ครับ อยากจะขึ้นมาตั้งนานแล้วลูกศิษย์ชวนมาตั้งนานแล้ว ตั้งแต่รุ่นแรกที่เขาไปเรียนมจรเชียงใหม่แล้วนะครับ เพราะว่าวันไหนอาจารย์จะไปเยี่ยมก็บอกนะ บางทีเราก็คุยกันทางออนไลน์ก็มีศิษย์ก็ชวนมาเรื่อยๆทีนี้ถือว่าโชคดีมากครับ วันนี้รู้สึกว่าได้รับการต้อนรับอย่างดีจาก ทั้งอาจารย์หมอเขียวและก็ พี่น้องภูผาฟ้าน้ำทั้งจิตอาสาแล้วก็ ท่านที่อยู่ประจำ เราเห็นบรรยากาศอย่างนี้นะครับเมื่อกี้ไม่ต้องสงสัยเลยครับ ตรงนี้เราจะเห็นน้ำใจคนระหว่างที่เรามา รถด้วยกันเมื่อกี้นะครับ รถไฟอะไรนะไฟแดดนะครับ ตรงนี้พอรถติดช่วยกัน สนุกมากครับเมื่อกี้นะผมยังวิ่งลงรุนช่วยกันเลยเมื่อกี้ ครับมันได้บรรยากาศครับครับ ใช่ไหมครับอาจารย์ดรเทพประวิน
อาจารย์เทพไปแล้วนะ
อาจารย์ดรเทพประวิน
ขอทางหน่อยขอทางหน่อย
ไปรถไฟแดดนำหน้าไปก่อนก็ได้ไป
หลบทางให้ไฟแดดได้ผ่านเคลื่อนผ่านไปก่อนนะคะ
นำหน้าไปก่อนเลย รถไฟแดดกับลำโพงนำหน้าไปก่อนเลย่
นี
แล้วค่อยหันลำโพงคืนหลังมา
<laughs> โอ้
ค่อยๆขยับไปทีนี้ขยับไปเรื่อยๆ รู้สึกประทับใจท่านอาจารย์นะท่านอาจารย์ทางมจรเรา ท่านขับรถนั่งรถไฟแดดเรามานะแล้วมันก็ติดไอ้โคลนอ่ะนะ รถมันติดโคลนก็ไปไม่ได้ท่านก็มีน้ำใจนะลงมาช่วยเข็นเรานึกว่าท่านจะบ่นนะโอ้ยถนนก็ไม่ดีอะไรก็ไม่ดี แต่ท่านกลับบอกโอ้โหเนี่ยมันเป็นถนนแห่งน้ำใจนะ
นี
คือแต่ละคนได้มีน้ำใจได้ช่วยกันได้เสียสละกันกลับกลายเป็นความประทับใจของท่าน
่
การเข็นรถกลายเป็นความประทับใจของท่านนี่คือลักษณะของพุทธะนะที่พระเจ้าตรัสไว้ในพระไตรปิฎกเล่มที่ 27 ข้อที่ 2444 ว่าคนมีปัญญาแม้ตกทุกข์ก็ยังหาสุขพบนะ ขนาดว่านะ มีความลำบากนะแง่นั้นเชิงนี้ท่านก็ยังหาประโยชน์ได้ ยังหาความสุขหาประโยชน์นะอย่างนี้เป็นต้นนะเอาถ้าเป็นคนทั่วไปก็บ่นบ่นบ่นโอ้ยากชิบหายเลย ลำบากชิบหายยากชิบหายเลยทำไมไม่ทำให้มันดี
ไม่บ่นนะครับอาจารย์ครับนึกถึง ชื่อหรือว่า พระนามของรัชกาลที่ 9เลยครับ พระองค์ชื่อภูมิพลนะครับ
ครับ
ตรงนี้ คำว่าภูมิพลตรงนี้ก็มาคำว่าภูมิพลแปลว่า
ครับ
มาจากแผ่นดินใช่ไหมที่แม่ท่านตั้ง
ครับ
พระมารดาท่านตั้งชื่อให้เนี่ย เราตรงนี้เรามากับดินเราก็ต้องเคารพดินเรามีอะไรเราก็ดูแลเรื่องดินเหมือนกับวันนี้ที่เรา เมื่อกี้ผมก็ลงไม่แปลกใจเลยนะครับ ที่ผมไม่กลัวเลย เมื่อกี้ลูกศิษย์ถามว่าอาจารย์เคยทำนาไหมไม่เคยถามตอบจริงๆเลยด้วยความสัตย์จริงว่าไม่เคย
แต่เมื่อกี้อาจารย์คล่องมาก
แต่ว่าผมก็ ลง ตรงนาแปลงเล็กๆของอาจารย์หมอเขียวนะครับแบบมีความสุขนะครับเมื่อกี้ ลูกศิษย์ก็ปลูกด้วยกัน เลยแซวลูกศิษย์ว่าถ้าปลูกเสร็จให้ข้าวเหลืองถ่ายรูปให้ดูหน่อยนะ ครับดีครับอาจารย์ครับบรรยากาศดีมากครับ
เดี๋ยวส่งไปให้อาจารย์ประพันธ์ดู
มีพระคุณเจ้าท่านหนึ่งบอกว่าท่านบอกว่าโอ้นี่มาทำตอนนี้เดี๋ยวมาเกี่ยวท่านว่า ท่านบอกว่าเดี๋ยวข้าวออกรวงก็มาเกี่ยวท่านว่างั้น
ต้องมาอีกรอบใช่ไหมคะ
มาอีกรอบ
ก่อนที่เราจะเดินขึ้นมาเนี่ยผมก็คุยกับ นิสิตท่านที่จบปริญญาเอกมจรมานะครับ เนี่ยคนเสื้อขาวนะครับผมยังไม่รู้จักชื่ออะไรนะครับ คุณผักบุ้งนะครับคุณผักบุ้งนะดร.ผักบุ้งนะครับ ถามว่ามาอยู่นี่นานหรือยัง ดร.ผักบุ้งก็บอกว่ามาอยู่ได้ตั้งแต่มกราแล้ว ผมก็เลยบอกว่าถ้าไม่มาอย่างเนี้ยไม่เห็นเรื่องของธรรมชาติบรรยากาศที่ดีๆงามๆอย่างนี้ถามว่าปทุมธานีมีไหม ไม่ ผมพูดเล่นไปอย่างนั้นนะครับ บอกไม่มีนี่แหละคือความจริงเราไม่เห็นสภาพอย่างนี้ ก็ได้บรรยากาศจริงๆครับนี่ ก็ใครไม่มานี่จะได้นะครับวันนี้แต่ว่าลูกศิษย์ส่วนใหญ่จะมานะครับป.โทที่เรียน ในห้องป.โทป.เอกมากันเกือบครบแล้วนะครับ ครับเชิญอาจารย์หมอครับ
เอาเมื่อกี้ว่าที่ด็อกเตอร์
ว่าที่ค่ะว่าที่
เรียนป.เอกอยู่
ว่าที่เนาะ
ว่าที่ยังไม่จบค่ะ
ก็อย่างนี้นะครับบรรยากาศของภูผาฟ้าน้ำเรา ก็อยู่กันแบบพุทธะอยู่กันแบบเรียบง่าย อยู่กันแบบที่พระเจ้าตรัสว่าโลกนี้พร่องอยู่เป็นนิจคือมันจะมีความพร่องอยู่ตลอดนะแต่ทำอย่างไรล่ะเราจะมีความสุขท่ามกลางความพร่อง เหมือนที่พระเจ้าตรัสว่า คนมีปัญญาแม้ประสบทุกข์ประสบความพร่องก็ยังหาสุขพบนะ หน้าที่ของเราก็ต้องหาความสุขให้ได้ นะเอาประโยชน์ให้ได้เท่านั้นเองนะ มันก็ได้ต่อสู้กับความลำบากมันก็ได้แกร่งเนาะสองก็ได้ฝึกแก้ปัญหาต่างๆมีปัญหานี้มาจะแก้ยังไงอย่างนี้เป็นต้นนะเราก็ได้ปัญญาเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็ได้น้ำใจของแต่ละคนแต่ละคนก็เพิ่ม
เข้าลิงก์ไม่ถูกเลยค่ะ
ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน
เขาเป็นลิงก์
แล้วก็ได้ใช้วิบากด้วยวิบากก็หมดด้วย ใช้วิบากวิบากก็หมด ลำบากก็มันก็แค่หมดความลำบากเท่านั้นเอง มันจะลำบากแค่ไหนมันก็แค่หมดความลำบาก อ้าวหลบหน้าขอทางหน่อยนะรถจะพุ่งไปเด้อรถจะพุ่งไป ไม่งั้นมันจะมันไม่ขึ้นเตรียมตัวเข็นช่วยเลยนะถ้าไม่ขึ้นอ่ะ เตรียมตัวเข็นช่วยด้วย ถ้าไม่ขึ้นเตรียมตัวเข็นช่วยด้วย เพราะว่าขาขึ้นนี่มันจะนั่น ติดแล้ว ติดแล้ว
รถเล็กติดแล้วค่ะ
เข็นค่ะเข็น
ไฟแดด
เราจะช่วยกันเข็นรถ
ปัญหาใหญ่หรอกเรื่องถนน
พื้นที่ของเราก็ ยังไม่เรียบร้อยนะคะ
เราก็จะค่อยๆแก้ไขไป ตอนนี้เรากำลังเตรียมทรายเตรียมปูนอะไรต่างๆเพื่อที่จะเทเป็นบล็อกให้เป็นสี่เหลี่ยมแล้วเอามาวาง กำลังเตรียมการอยู่ก็จะได้บำเพ็ญกันในวันนี้แหละวันนี้วันพรุ่งนี้ วันที่พี่น้องมาเข้าค่ายก็จะได้บำเพ็ญกันช่วยกัน คือมันมีปัญหาอะไรเราก็ช่วยกันคิดแล้วก็แก้ปัญหานั้นเท่านั้นเอง ไอ้โลกมันไม่มีอะไร นะทำด้วยความยินดี เต็มใจพอใจสุขใจชีวิตก็มีความสุขแล้ว มันไม่มีอะไรจะต้องทุกข์ถ้าเราเอาประโยชน์ได้ มีปัญหาก็ช่วยกันแก้ปัญหา ถ้าเราคิดให้มันทุกข์มันก็ขาดทุนเนาะ มันก็ไม่มีประโยชน์ ก็คิดให้มันพ้นทุกข์ มีอะไรก็คิดให้มันพ้นทุกข์คิดให้มันได้ประโยชน์ เนี่ยเราเห็นแล้วมันเป็นร่องตรงไหนเดี๋ยวเราก็จะ เทปูน ถ้าเรามาเทปูนเรามีประสบการณ์ว่า เรามาปิดถนนเทปูนเนี่ยปรากฏว่า มันก็ดีนะมันก็ไปทำในพื้นที่จริงเลยอันนี้แต่มันก็มีข้อเสียตรงที่ว่ารถมันเข้าออกไม่ได้ มันต้องรอ รถก็จะต้องรอที่เราต้องโอ้โหปิดถนนกัน24 ชั่วโมงเนี่ย นะแต่งานทุกวันนี้มันก็เคลื่อนไปเรื่อยๆแล้ว เราจะทำยังไงกับงานที่เคลื่อนไปเรื่อยๆนะ อย่างนี้เป็นต้นเดี๋ยวให้ดู เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมันเป็นอย่างนี้เนี่ยเราก็เลยเกิดแนวคิดว่าถ้าอย่างนั้นเราเทปูนเนี่ยเป็นบล็อกไว้ก่อนอาจจะกว้างสัก2 ฟุตยาวสักเมตรครึ่งอย่างเงี้ย นี่เรากำลังเตรียมพวกอิฐพวกหินพวกอะไรพวกปูนทรายหินต่างๆแล้วก็เตรียมบล็อกไว้แล้วก็เทกันนะเทเสร็จก็ค่อยยกมาวางในจุดที่มันเป็นปัญหา นะมันก็จะไม่ต้อง ปิดถนน ไม่ต้องปิดถนน ตัวนี้ผักกาดนาอันนี้ออมแซ่บป่า อันนี้ออมแซ่บป่า
อันนี้หญ้ารีแพรใช่หรือเปล่าครับอาจารย์หมอเขียว
ตัวไหนครับ
อันนี้หญ้าอะไร
อ๋อ
หญ้าป่าใบแหลม
อันนี้ ไม่ใช่
ไม่ใช่
หญ้าป่าใบแหลมมันจะเป็นไอ้คล้ายๆหญ้าไผ่อะหญ้าไผ่
ไม่ใช่หญ้า ที่เกิดอย่างนั้น
หญ้าไผ่
ครับหญ้าไผ่
อ๋อหญ้ารีแพรเป็นแบบไหนครับ
มันจะอีกลีลาหนึ่งใกล้ๆกันนะครับมันคล้ายๆกัน
อ๋อ
คล้ายๆกัน
ครับ
คล้ายๆกัน
ระหว่างการเดินไปถึงเป้าหมายนะครับ ขอ
อ๋อ นี่ปืนนกไส้
รบกวนอาจารย์หมอเขียวนะครับว่าอันไหนเป็นสมุนไพรที่เป็นประโยชน์บ้างนะครับที่เพราะว่า
ได้
ปืนนกไส้
คณะที่ลูกศิษย์มจร ที่เพิ่งมานะครับ
ดาวดอยเห็นยังคะดาว
ครับ
จะได้เห็นว่าอันไหนเป็นสมุนไพรบ้าง
ดอย มีทั้งดอยเลยค่ะ
<laughs> พอเล็กๆน้อยๆครับพอยกเป็นตัวอย่างครับ
ได้ ครับอันนี้สาบเสือนี่สาบเสือ นะอันนี้ดาวดอยดาวดอย นะจริงๆต้องดูในต้น
ดาวดอย
ดาวดอย
มันเลยมันจะเท่กว่าเลยนะ นี่ดาวดอยดาวดอยปืนนกไส้ดาวดอย นะตรงเนี้ยปืนนกไส้ดาวดอยเนี่ยมันโอ้โหแก้อักเสบเป็นตัวหลัก
ไม่ต้องปลูกเลย
แก้อักเสบ
ไปทำยังไง
โดยเฉพาะแก้ติดเชื้อในทางเดินหายใจส่วนบนกินสดก็ได้ทำกับข้าวก็ได้ต้มกินน้ำก็ได้เอาไป ต้มแล้วก็สูดดมก็ได้ ได้นะครับเนี่ยนี่เกี่ยวกับโรคทางเดินหายใจเนี่ยดาวดอยเนี่ยแก้ได้ดีนะครับ อันนี้ออมแซบป่านี่คนยังไม่รู้ว่ามันกินได้ส่วนใหญ่ออมแซบป่านี่คน
จำเสื้อหนูไว้
จะถางทิ้ง แต่จริงๆแล้วกินได้อย่างดีเลยออมแซบป่าเนี่ย เกิดเก่งมากเลยแล้วมีฤทธิ์เย็น มีฤทธิ์เย็นถอนพิษร้อนดีมากวันก่อนเนี่ยอาจารย์กินอาหารแล้วปวดท้องนะ ไปกินอาหารที่มันเจอพวกพริกพวกอะไรที่มัน รสจัดเกินไปมันปนมาโอ้โหปวดท้องกินออมแซบป่าเลยหายอย่างรวดเร็วเลย อันนี้แก้โรคเกี่ยวกับกระเพาะอาหารลำไส้ได้ดีมากเลยของแซ่บป่า
หอมแซ่บป่า
ครับของแซ่บป่า
แก้กระเพาะนะ
แก้โรคกระเพาะได้ดีมากครับ
ทำยังไงครับไปต้ม
เคี้ยวกินเฉยๆนี่ก็ได้ต้มกินก็ได้เคี้ยวกินเป็นผักสดก็ได้ครับต้มกินก็ได้
ไปลวก
ต้มจืดก็จะเหมือนตำลึงอะค่ะ
กินกับน้ำพริกได้เลยของแซ่บป่า
ผัดผักก็ได้ค่ะ
ผัดผักก็ได้เอาไปปั่นเป็นน้ำปั่นผักก็ได้
เฮ้ย
คนไม่ค่อยรู้นี่ทำเป็นกับข้าวได้ทำเป็นปุ๋ยก็อย่างดีเลยเพราะมันนิ่มนะครับมันเปื่อยเลย เปื่อยเลย
เพราะฉะนั้นตอนนี้เราได้
ปุ๋ยอาหารคนได้ ปุ๋ยพืชปุ๋ยคน
เยอะแยะอ๋อนี่ผักปลาบนี่ผักปลาบ อันนี้ครับผักปลาบ
เมื่อกี้มันเป็นเหมือนไข่อะค่ะแต่นี่คือ
รีแพรเดียวกันนี่หว่า
ข้อ
ไม่ใช่รีแพรอีกตัวนึง
อันนี้ผัก
อีกอันนี้ผักปลาบหญ้าปลาบใบแหลมกินดีอันนี้กินดีผมกินแทบทุกวัน มีฤทธิ์เย็นถอนพิษร้อนแก้ไข้ถอนพิษร้อนแก้อักเสบ
ชูให้ดูเลย
สมุนไพรเยอะมากค่ะที่ภูผาพาน้ำของเรานะคะ
นี่สาบเสือในสาบเสือนี่เด่น สาบเสือนี่จะมีความเด่นในการ แก้แผล แก้อักเสบแก้แผลเคี้ยวแปะห้ามเลือดนะห้ามเลือดสมานแผล นะนี่ความเด่นพิเศษเลยของสาบเสือ มีความเด่นพิเศษมีฤทธิ์ร้อนกับเย็นอยู่ในตัวเอง ทางฤทธิ์ร้อนฤทธิ์เย็นอยู่ในตัวเองเอาเลี้ยวซ้ายนะครับเดี๋ยวเราดูฝายชะลอน้ำเดี๋ยวจะพา เลี้ยวซ้าย จะพา พี่น้องเลี้ยวซ้ายนิดนึง เดี๋ยวเราไปทางซ้ายนะครับเราจะดูเรื่องราวของฝายชะลอน้ำ เพื่อที่จะได้ เข้าใจรูปธรรมที่ชัดเจน นะ ต้องลงนะเนี่ยถ้าอยู่ข้างบนมันจะต้องลงแล้วก็เข็นนั่นเนี่ย หรือไม่